กองบัญชาการกองทัพไทยนำโดยพันเอกชัยนรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบุรพานำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ ไอ โอ ที ซึ่งเป็นทูตทหารจาก แปด ประเทศจำนวน สิบสี่ นายลงพื้นที่ไปยังบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นจุดที่มีข้อพิพาทเพื่อสำรวจและรับทราบข้อเท็จจริงเรื่องการรุกล้ำอธิปไตยไทยและนำข้อมูลไปสู่การประชุม จี บี ซี ที่ประเทศกัมพูชาวันที่ สิบ กันยายนนี้ค่ะ สำหรับบ้านหนองจานอยู่ห่างจากประเทศกัมพูชาประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร จุดนี้เดิมเป็นพื้นที่พักพิงชั่วคราวของชาวกัมพูชาที่ลี้ภัยสงครามในอดีตเข้ามาในประเทศไทย แต่ต่อมากัมพูชาขยายชุมชนออกไปก็ถือว่าเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งไทยได้คัดค้านและประท้วงการรุกล้ำมาโดยตลอด ล่าสุดทหารไทยกั้นรั้วลวดหนามค่ะเพื่อป้องกันการเข้ามาในพื้นที่และเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน โดยทหารย้ำว่าทุกหลักเขตไทยจัดทำหลักเขตแดนมีพิกัดทั้งหมดแต่ไม่ได้วางลวดหนามตรงเส้นเขตแดนเพราะว่าขณะนี้หลักเขตยังคงตกลงกันไม่ได้ และระหว่างการลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการชั่วคราวค่ะมีชาวบ้านนำหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินมายืนยันจุดที่ชาวกัมพูชารุกล้ำว่าเป็นดินแดนของไทยและชาวบ้านถือครองที่ดินถูกต้องและหวังว่าจะเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับเขตแดน
คาดหวังนี่อยากได้ที่ดินคืนมา
เพราะว่ามันเป็นที่ดินมรดก
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเป็นที่นามาตลอดครับ
เรามีเอกสารอะไรมายืนยัน
ตามหลักที่ที่มีนะเอกสารมีบางเจ้าก็มีนสสามส่วนมากสคหนึ่งเยอะนะครับสคหนึ่งนี่เยอะครับ
แล้วของลุงเป็นเอกสารแบบไหน
แต่เป็นพปทห้าอยู่ช่วงนั้นครับครับอ่า
ยังจ่ายค่าที่อยู่ไหมจ่าย
ก็เสียเสียมาเสียภาษีมาเรื่อยอยู่นะ
พนักงานที่ดินจังหวัดสาขาอรัญญประเทศบอกว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับแม้หลายคนจะมีเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดินครับแต่ก็แทบไม่มีความหมายนะครับเพราะไม่สามารถเข้าไปทำประโยชน์ได้
ก็ที่ดินเป็นของคนไทย
เป็นของคนไทย
พื้นที่เป็นของคนไทยก็ของปู่ย่าตายายของเขาแผ่นดินของไทยแค่นั้น
ที่ดินตกทอด
ครับ
ที่ตกทอด
แต่นะกระบวนการออกโฉนดยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงเขามีสิทธิ์เข้ามาทำกิน
มีแต่ว่าสิ่งที่ไม่มีสิทธิ์การที่เขาไม่ได้เข้ามาเข้ามาทางนี้ตามที่ชาวบ้านบอกนะก็โดนผลักดันจากกัมพูชาไป
ส่วนการแก้ไขปัญหาละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ค่ะฝ่ายกัมพูชาขอให้ใช้กลไกอื่นในการหารือเพราะไม่ได้อยู่ในอำนาจของ อาร์ บี ซี โดยไทยยืนยันเสนอให้ฝ่ายกัมพูชาได้ทราบว่าเป็นพื้นที่ที่สำคัญและได้แจ้งเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของฝ่ายไทยในการแก้ไขปัญหาค่ะ